สวัสดีครับมาพบกับ KruHman บันเทิงกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับ วันนี้นะครับนะก็เป็นวันที่ทุกคนนั้นนะครับนะรอคอยนะครับ ทำไมถึงรอคอยเหรอครับนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกมกรานะนะครับเป็นวันศุกร์นะครับ ทำไมถึงรอคอยกันมาดูกันครับนะเป็นวันที่ นี่ครับทุกคนครับอืมนะหลายคนแน่นอนนะครับในเกม Line Rangers รอคอยอยู่นะครับนะ ทุกคนเห็นหน้านี้แล้วทุกคนก็พอจะทราบว่านะครับเกมนั้นนำอะไรมาให้พวกเราเปิดกันเหรอนะครับนะมาดูกันนะนี่ครับตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าโคตรมืดนั่นเองครับนะโคตรมืดนะครับ เราก็ ใน ไอ ดี ของผมนะครับตอนนี้ก็อืมตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับนั่นก็ นั่นก็มีอยู่ก็คือบอสมืด กับเจมมืดนะครับ นะตัวไหนอีกเอ่ย อ่านะครับ มีเท่านั้นเองเพื่อนๆครับที่เหลือยังไม่มีมูลกับปะยังไม่มีอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะบราวยมทูตอะไรก็ยังไม่มีเลยที่สำคัญผมนะครับนะ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี หลักนะครับผมอยากได้ นะสล็อตมากๆเลยมากแบบว่า นะถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นจะมาพร้อมกับเจ้า อ่าอะไรนะบราวมายากลใช่ไหมเออบราวมายากลรอบนั้นเนี่ยมาพร้อมกับสล็อตนะครับนะช่วงนั้นผมเล่นอยู่สอง ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี ผม ไอ ดี หลักนี้นะกับ ไอ ดี แฟนของผมที่ไม่ค่อย คือไม่ไม่ได้ไปเล่นเป็นปีแล้วนะครับ ไอ ดี ของแฟนน่ะได้ สล็อต ไอ ดี ของผมนั้นน่ะได้บราวมายากลนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะบราวมายากลก็คือสามปีที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงหลังก็โดนครับนะโดน nerf ไปหมดตูดแล้วใช่พูดได้ง่ายว่าหมดตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับกระดาษว่าวกระดาษนะเออที่โดนอะไรก็ไม่ได้ก็กลายเป็นตายอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้นะโอเคเราอยู่กันที่ ไอ ดี หลักครับนี่ครับเพื่อนๆครับนะผมก็เข้ามา ไอ ดี หลักนะนะครับนะเดี๋ยวเราจะตามด้วย ไอ ดี สองและก็ตามด้วย ไอ ดี สามตามลำดับนะครับ ไอ ดี หลักเราจะไม่ยุ่งนะครับในส่วนของ Ruby นะอย่างแน่นอนแต่เรานั้นจะจัดแค่ตั๋วกาชาอย่างเดียวครับเพื่อนๆในวันนี้มูลกับปากก็อยากได้เกียร์พร้อมครับ ไอ ดี นี้นะครับส่วนอะไรนะ อ่านี่บราวช้างก็อยากได้เป็นเพิ่มพรสวรรค์แต่ไม่มาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเจ้าบราวช้างเนี่ยนะ นะครับบราวยมก็อยากได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับที่ผมอยากได้ที่สุดที่สุดนั่นก็คือครับ นี่ครับ slot machine โอ้ยไม่ใช่สล็อตเฉยๆเพื่อนๆครับนะโคนี่สล็อตนั่นเองไปเราจะไม่ยกเลิกนะรอบนี้ลองดูกันเพื่อนๆครับนะ โอ้นะครับเมื่อกี้ผมลืมดูไปว่ามีอยู่เท่าไหร่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูรอบหลังก็ได้นะครับนะโอ้โห มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสามใบนะครับเพื่อนๆครับ ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสามใช่ไหมโอเคนะขอยกเลิกบ้างดีกว่านะครับ เช่นเคยนะนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามใช่ไหมเพื่อนนะ เรานะครับก็คือผมเนี่ยนะจะไม่ถลำหมดตัวนะครับนะผมจะแบ่งเป็นสองรอบนะครับ อาจจะเป็นการทำคลิปกาชาไปทั้งสองรอบหรือนะครับนะหรือนะครับนะผมอาจจะนอกรอบบ้างก็ได้ในรอบนี้นะครับนะ ไปเพื่อนๆครับนะอ่าผมเนี่ยนะ ไปอยู่ที่หน้าของอะไรนะเอ่อ บอทมืดใช่ไหมออกตัวอื่นมาก็ได้ธาตุมืดมาโอ้โห ไอดีหลักครับไอดีหลักไอดีหลักอย่าให้พี่ต้องนะอย่าให้พี่ต้องพูดหลายคำเลยครับไอดีหลักครับนะครับนะไปนะ รอบนี้แหละนะครับนะบราวยมโคนี่สล็อตนะ กับปะมาเลยกับปะกับปะมุนกับปะมามุนกับปะโอกมาอู้ยบราวยมครับ โอ้โห จะปั้นดีหรือเปล่า ไป เออโคนี่สล็อตครับโคนี่สล็อตครับมาเลยครับโคนี่สล็อตครับนั่งท่องอยู่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวนะ จี เอ็ม มันจะได้ยินผ่านไมโครโฟนมาโอ้โหตกใจหมดนะว่าเซรีพิชเชอร์นะครับ เอ้ย มาแล้วตัวแรกนะครับ นะอีมาแล้วตัวแรกถามว่าผมมีให้เล่นไหมบ่าวยมมีครับ นะไม่แน่ผมอาจจะปั้นก็ได้นะครับเพราะว่ากบผมมีนะครับ ปั้นแค่ไฮเปอร์แม็กมาเล่นสนุกสนานนะครับนะ เออ มาครับมูลกับปะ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 โอ้ มาครับนะโคนี่โกมิโน่ไอ้เออนะครับ อืมโขนี่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเจม โขตืดผมมีเจมมืดแล้วสองสามตัวแต่ผมยังไม่มีโคนี่สล็อตเลยแม้แต่ตัวเดียวมา โคนี่สล็อต โคนี่สล็อตโคนี่สล็อต มันช่วยทีมได้ดีครับถึงแม้ว่าเป็นตัวเก่าก็ตามแต่ผมไม่ค่อยชอบเราโสมแต่ผมเอ้ย นักข่าว มาหัวล้านมาเลยนะครับอือนะอิ่มเลยครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเกลือ นะครับที่อยู่ในตู้กาชาไปซะแล้วนะครับพี่น้อง ตัวการบินไม่ต้องครับนะผมไม่ไปสุ่มมา ลองดูนะโคนี่สล็อตโคนี่สล็อตนะโคนี่สล็อตมูลกับปะโคนี่สล็อตมูลกับปะ โคนี่สล็อตมูลกับ ปะอือหือ เฮ้ยบราวฝึกทหาร ขออีกรอบเดียวก็พอแล้วล่ะเอ้ยไม่ไม่ได้ดีต้องต้องต้องลุยกันหน่อยนะอือนะครับ มาเห็นโคนี่สล็อตลางๆก็พอนะมาหยุดที่ตัวนี้แล้วก็เห็นโคนี่สล็อตแบบลางๆดูว่าจะออกก็เปล่าเปลี่ยนแท็กติกบ้างออกมาโคนี่สล็อตเห็นลางๆใช่ไหมเห็นลางๆด้านซ้ายมืออย่าออกเกมมืดมาอีกนะเจ้า จี เอ็ม นะ จี เอ็ม อย่ามานะเจมมืดไม่เอาแล้วนะครับมากแล้วพอแล้ว ขอโคนี่สล็อตสวยๆตึงๆงามๆไปอืมมา โคนี่สล็อตโคนี่สล็อตโคนี่สล็อตห้าสิบตัวก็พอถ้าอย่างนั้นถ้าสี่สิบไม่เอา ออกมาโอ้ตกใจหมดมาสีฟ้าไม่ใช่แน่นอนนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วครับ เท่าไหร่รู้ไหมสี่สิบแล้วตอนนี้ ขออีก สิบก็แล้วกันนี่กลายเป็นห้าสิบนะครับขออีกสิบก็พอกับปะ เราจี้กับปะเลยถ้าโคนี่สล็อตไม่ให้ผม จี้ที่กับปะก็แล้วกันเอาถือว่าเป็นตัวใหม่ที่จะมาแทนที่ของอ่า อะไรนะ บอทมืด มา โอ้โห นะครับ อือหือกับปะมาเถิดลูกอย่าให้พี่ต้องพูดหลายคำนะครับหลายคำนะ มาเถิดครับบราวยมเหรอผมคิดหนักเลยบราวยมออก โอ้นะครับ บราวยมเล่นได้เกียร์พร้อมครับแต่ว่า ไม่แน่นะผมอาจจะปั้นขึ้นมาเล่นสนุกสนานนะครับ ออกมา หมดกำลังใจแล้วครับผมดูแล้วท่าไม่ค่อยดีนะครับนะในส่วนของ ไอ ดี หลักนะครับตอนนี้ ไอ ดี หลักนะครับผมก็จัดไปนะครับนะอ่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้จัดไปห้าสิบตัวนะครับนั่นก็คือสิบรอบล็อกก่อนนะครับ แม่บอกให้ล็อกก่อนโอเคนะครับนะผมจะเอาลงตัวไหนก่อนดีเนี่ย อืมไป ตัดไฟ นะครับ มานะครับผมเอาขึ้นมานะ นะแล้วก็โชว์ให้เห็นผลงานครับห้าสิบตัวสิบรอบ ไอ ดี หลักได้มาแค่ตัวเดียวบราวยม บราวยมเล่นได้อยู่อีกไหม เล่นได้ครับถ้าเกียร์พร้อมเพราะว่าผมเนี่ยนะมีอยู่ใน ไอ ดี สาม เก้าดาวแม็กแล้วก็เพิ่งได้มาในรอบล่าสุดด้วยนะครับอีกหนึ่งทัวร์ก็เป็น เฮ้ยนะครับนะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าออกอยู่นะ แต่ว่าผมยังไม่ยอมแค่นี้นะครับนะนะพี่น้องเพื่อนๆครับ ผมจะลุยต่ออย่างแน่นอนถ้าไม่นอกรอบก็เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งในส่วนของ ไอ ดี หลักนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี สองครับเพื่อนๆครับ มากันอีกแล้วครับตอนนี้ในส่วนของ ไอ ดี สองครับนะเข้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับร่างเก้าดาว นะครับคอยดูนะรอบนี้ว่าจะโชคดีเหมือนรอบที่ผ่านมาหรือเปล่าผมยังไม่ได้ คิว เอฟ ใดๆเลยนะครับนะเข้าเกมมาปุ๊บก็เป็นตัวนี้เลยร่างเก้าดาวนะครับนะซึ่งเมื่อตะกี้ ไอ ดี หลักผมเข้าเป็นร่างเก้าดาวด้วยแต่อ่าแต่ก็เป็นเจ้ากันบินม้าตัวนั้นนะครับนะโอเคครับ รอบที่ผ่านมานะครับในส่วนของธาตุแสงเข้าเป็นตัวนี้ร่างเก้าดาวถือว่ามีความโชคดีนะครับเพื่อนๆครับ อืมนี่ครับนะว่าเรามาเราไม่รอช้าใดๆวันนี้นะครับนะเรามาตามล่าโดยเฉพาะเลยครับ ถามว่าธาตุมืดของผมเนี่ยนะ ไอ ดี นี้เนี่ยนะอืมนะครับ ทุกคนก็เห็นนะที่หน้าจอมันมีครบหมดแล้วครับนะ อ่าบราวยมอย่างเดียวที่ยังไม่มีนะครับเอาเดี๋ยวเข้าไปดูในตู้กาชาดีกว่าผมก็ข้ามหน้านู้นมาซะแล้วเมื่อตะกี้นะครับนะ นะเรามาดูกันนะเราไล่ทีละตัวเลยนะตัวที่ใช้งานได้ตัวใช้งานไม่ได้เราไม่พูดถึงนะครับนะบราวช้างเก้าดาวแม็กไปแล้วนะคนนี้เมดไม่ต้องเอานะครับนะเออที่ไม่เห็นบราวช้างเมื่อตะกี้เพราะว่าผม เอาคุณกินมาใช้นะครับนะเพื่อความสวยงามนะครับนะ อ่ะโอเคบราวยมยังไม่มีนะครับนะโอเค ควร เจ้าหุ่นไล่กาตัวนี้นะครับอืมไม่แน่ใจนะเออ ไม่รู้ดีสองดีสามนี่แหละมีอยู่แล้วนะครับส่วนนี่ครับนานเจ้าเซลลี่นาฬิกาปูเนี่ยก็มีอยู่แล้วไฮเปอร์แม็กอันนี้ก็มีอยู่แล้วกันบินนะครับนะส่วนตัวนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่สำคัญผมต้องการตัวนี้ด้วยครับสาม ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่นะครับมันยังไม่มีเลยแม้แต่ ไอ ดี เดียวนะครับ ผมต้องการโคนี่สล็อตมากๆเพราะว่าโคนี่สล็อตนั้น เป็นตัวป่วนชั้นยอดชั้นเยี่ยมเลยครับ ผมมีเจ้า อะไรนั้นบราวโสมแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังคงต้องการอะไรครับโคนี่สล็อตครับนะ โอเคจัดไปเจ็ดสิบห้าตัว งามๆให้เหลือหนึ่งร้อย นะ จัดไปแบบสวยๆแบบงามๆถ้ากระปะมาก็ถือว่าได้อะไรครับ ได้พรสวรรค์บวกหนึ่งจัดไปออกมาโอ้โห นะโอเคกระปะครับ กระปะครับพูดเพราะๆแล้วนะ ออกมาอยู่ใน ไอ ดี สองของพี่หน่อยนะครับนะ เป็น บวกหนึ่งนะพรสวรรค์บวกหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าดาวบวกหนึ่งด้วยนะครับนะ บทมืดเหรอบทมืดแม็กแล้วเก้าดาวแม็กมีอัพ แล้วก็เจาะด้วยนะครับเออพร้อมพร้อม แต่ไม่ต้องเอาดีกว่าโอเคไปเรามาเรายมเหมือนเมื่อกี้ดีกว่าเอา ผมเล่นเพื่อความสนุกสนานนะว่า ไอ ดี นี้มันมีครบหมดแล้วหรือไม่ผมอาจจะสุ่มไม่ครบก็ได้นะครับนะไป นะครับมีอยู่เจ็ดสิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะจัดไปเท่าไหร่เมื่อกี้ไอดีหลักห้าสิบไปแล้วนะครับนะปาไอดีนี้รอบที่สอง อือหือพูดเยอะ เอ้ยแดนแจกใบเหลืองถ้าโดนอีกใบหนึ่งก็น่าจะโดนใบแดงแล้วครับตอนนี้เออนะครับ เจ้าแดนเอ้ยเจ้าแดนนะครับไม่น่าเลยเธอเนี่ยนะทำไมอะครับรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งไม่รู้ยังไงนะในส่วนของ ไอ ดี สองถึงแม้ว่าจะเข้าเป็นเจ้าตัวนั้นร่างเก้าดาวก็เถิดนะครับนะ เออมันมันเป็นวันของมันเหมือนกันนะแต่ละ ไอ ดี เนี่ยนะครับมันเป็นวันของมันมันเป็นรอบของมันนะครับถ้าเป็นวันของมันเป็นรอบของมันก็ จะเปิดท่าไหนก็ออกยกเลิกไม่ต้องยกเลิกก็ออกได้นะครับอืมนะเดี๋ยวเสร็จรอบนี้นะครับนะเนี่ย รอบที่สามเนี่ยนะผมจะเข้าไปดูที่ตัวเรนเจอร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาโอเคเห็นไหมครับผมมองแล้วว่า อาการไม่ค่อยดีเอ้ นะครับ นะแสงมืดนะ เอา hyper ด้วยก็แล้วกัน นี่บราวโสมเห็นไหมครับห้าใบออกรอบนั้นนะครับ เซลลี่ไอดอล ก็มีอยู่แล้ว นะครับ โอ้หุ่นเลกาก็มีเซลลี่พิเจอร์ก็มีโอ้มีเยอะนะ อืมนะครับเท่านั้นนะ โอเคนะครับ ไอดีนี้ผมไม่อะไรมากแล้วนะครับในส่วนของ ไอดีสองมันโชคดีทุกครั้งทุกรอบนะครับช่วงหลังนะช่วงแรกๆก็อดทนเหมือนกันนะครับมันเกลือจนกระทั่งว่า ผมไม่มีตัวจะเล่นนะจนเด็กๆเนี่ยโอ้มุนกระปะมาไหมตอนนี้มันมาหรือเปล่า ได้ยินข่าวได้ยินกลิ่นเนี่ยเนี่ยได้ยินกลิ่นกระปะหอมๆเออมาออก มาเออ เป็นลีโอนาร์ด เจ็ดดาว อือหือไป ยกเลิกแค่ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งที่สองเจอกันนะครับ นะโอเคมาดูกันนะครับนะรอบนี้ ออกไหมออกมา ดีนะครับรู้สึกว่าอาการ ไม่ดีจริงๆนะ เอ้ยนะครับ โอเคไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะครบสามสิบใบแล้วอีกรอบหนึ่งมา มาคนนี้สล็อตนี่แหละไป อืม สามรอบที่สามรอบที่สี่ไป นะครับ เออมาดูกันนะเพื่อนๆนะ ผมอยากได้โคนี่สล็อตมากๆเลยนะเสียงสามเลยแหละ ออกมาครับพูดดีๆแล้วนะครับนะเฮ้ย อาการไม่ดีจริงๆนะเพื่อนๆนะครับ ผมขออนุญาตนะ ผมดูท่าแล้วมันไม่ดีจริงๆ ห้าสิบนะครับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้นะครับสามสิบ โอเค เนื่องจากว่านะครับนะโอเคที่จริงผมมีไอมีอะไรนะมีตัวกาชาเยอะนะแต่ว่าผมขออนุญาตจัดแค่นี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูท่าแล้วมันไม่ค่อยดีนะครับนะเพราะว่าตัวที่ผมเล่นอยู่ก็มันใช้ได้พอที่จะใช้ได้อยู่นะครับนะนี่ครับนะอืม ก็ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนเจ้ายอไปเป็น นะครับบราวช้างก็ได้นะครับสำหรับ มีเกียร์อยู่เท่านี้จริงๆนะครับ นี่คือเอาขึ้นมาหมดแล้วเกียร์นะพูดง่ายๆนะครับเกียร์ในคลังไม่มีแล้วนะ ไอ้ทีนี้ก็นะสะสม รูบี้เพื่อเตรียมตัวไปเปิดเกียร์อย่างเดียว นะครับรูบี้อ่าไม่ใช่รูบี้ตัวกาจ้าก็เปิดตัวอย่างเดียวเหมือนกันนะครับนะตามแบบที่ผมได้วางไว้ให้แก่ไอดีหลักนะครับไอดีสามก็แบบนี้แหละพูดง่ายๆเล่นแบบเดียวกันนะครับ โอเคเพื่อนๆครับนะขอหยุดที่สามสิบตัวไว้ก่อนนะครับ ไอ ดี สองนะครับอาการไม่ค่อยดีนะเช็คเรตติ้งเรียบร้อยแล้วไปดูกันต่อที่ ไอ ดี สามเพื่อนๆครับ อ่านะครับมาดูกันต่อที่ ไอ ดี สามนะวันนี้นะครับเข้าเกมสามรอบสาม ไอ ดี นะครับเป็นสามตัวของเดือนมกราหมดเลยเลขก็เป็นร่างเก้าดาวทั้งหมดเลยเห็นไหมครับทุกคนครับตัวนี้ก็เป็นเจ้า อันนั้นน่ะเออเซลลี่เทียนอะไรน่ะเออนะครับ โอ้โหนะไล่มาเลยครับแล้วก็ร่างเก้าดาวทั้งหมดเลยแล้วผมก็ไม่ยกเลิกแล้วล่ะนะโอเคลองดูกันนะ ร่างเก้าดาวนะครับ เรามาดูหน้านี้กันก่อนเลยนะครับในส่วนของ ไอ ดี สามนะตอนนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี สามนะครับโคนิสล็อตนะความประสงค์แรกที่ผมยังไม่มีแล้วก็อยากได้มากๆนะครับ บอสมืดยังไม่มีมาเลย ไอ ดี สามอยากได้มาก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  มูลกับปะมาเลยครับเจมมืดก็มาได้แต่ว่าบราวยมไม่ต้องมาเลยครับเพราะว่ามีอยู่แม็กเก้าดาวแม็กแล้วแล้วก็มีสำรองอยู่แล้วนะครับบราวช้างก็มาได้เพราะยังไม่มีนะครับนะที่เหลือโอเคเฉยๆนะครับนะมูลเยลลี่มีอยู่แล้วไป ไปกันต่อครับนี่หน้านี้เห็นไหมครับนี่ครับผมเล่นอยู่นะแล้วก็เป็นเกียร์อยู่แน่นอนที่เพิ่งได้มาตอนคริสต์มาสล่าสุดด้วยนะครับนะเล่นดีนะใบ ยังใบสุดอยู่แต่ว่ามันก็บางนะครับเพราะว่ามันยืนจุดร้อยกว่า นี่ร้อยสี่สิบนะครับ ไม่รอช้านะครับนะ ไอ ดี สามมีอยู่เท่าไหร่เอ่ยนะครับตัวกาชาเราจะไม่ยุ่งในส่วนของรูบี้เด็ดขาดนะครับ ตัวกาชาตอนนี้โอ้โห หกสิบหกเอง นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเออมีอยู่หกสิบหกก็เวลามันจะออกเนี่ยเพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณจะมีกี่ใบนะครับแต่ว่านะครับนะถ้ามันจะออกเนี่ยยี่สิบตัวสามตัวสี่ตัวก็มันเคยแต่ไม่เห็นมาแล้วนะครับนะมาบราวช้าง เกียร์ไม่พร้อมนะแต่ว่านะผมอยากได้ตัวที่สามารถเล่นได้นะเออในแบบเกียร์ไม่พร้อมเบาเนี่ยบอสมืดมาเลย นะจัด damage นะครับแรงๆตึงๆให้กับ ไอ ดี สามบ้าง มาครับบอสมืดออกมา push ไอ้ยะ <laughs> นะครับ ผมไม่รู้จะพูดคำไหนออกออกมาก็ชูใบเหลืองให้เลี้ยวรอบแรกอือหือ นะใช้คำว่าเต็มเต็มนะครับพูดเยอะเหรอว่าผมพูดเยอะเหรอคุณน่ะคุณน่ะก็มาคุณเดนน่ะ โอ้ย โอเคไม่เอาก็ได้เอาอืมนะครับ ผมจะเอาอะไรนะบอสมืดมันชูใบเหลืองให้ผมมาโคนี่สล็อต ออกมาโชว์พราวในส่วนของ ไอ ดี สามหน่อยก็ได้ครับไป ผมก็เหมือนเดิมนะครับนะผมก็จะดูดูเชิงนะครับในส่วนของ ไอ ดี อะไรนะ นี่ ไอ ดี สามนะบอสมืดออกมา อือหือ เอ้ยสองรอบเลยครับตอนนี้ยังไม่มากับปากก็ได้ไปไม่ต้องยกเลิกตอนนี้ของขึ้นแล้วครับของมันมาแล้วของขึ้นแล้วถ้าแบบว่าสุ่มรัวๆอะไรเนี่ยนะสุ่มแบบไม่ยกเลิกเนี่ยแสดงว่าใจใจรุ่มรุ่มแล้วใจ เร่าร้อน เฮ้ย อาการไม่ค่อยดีวะ จะพูดแบบไหนดีอะวะ เอ้ย อะไรเนี่ย นะครับไปไป บอสมืด บอสมืดได้ยินไหมบอสมืดน่ะเออเจ้าบอสมืดน่ะเออ อะไรอ่ะคุณทำผิดกฎหมายอ่ะออกมาอืมไม่มาเลยนักบัลเล่ ลิงเจ้าลีอา อย่านะอย่านะนะครับ อย่าบอกว่า ได้แค่ ไอ ดี หลักนะรอบนี้นะ อืมนะครับ ผมไม่สุ่มหมดนะเออ ไปยี่สิบแล้วตอนนี้นะครับ อืม ไป นะครับ โอ้โห นะครับ ไปโอ้ เหนื่อยแล้วครับบอกตรงๆไอดีนี้มันมันมันอยากได้จริงๆอ่ะ คือมันโชคดีแค่ตอนแรกๆอ่ะไอดีสาม แต่พอช่วงหลังมาจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับ โอ้โคตรเกลือนะ เออเพิ่งได้เพิ่งได้เกิดเกียร์ตอนคริสต์มาสนี่แหละเออเจ้าสำราญแกเออตายนะครับถ้าแบบนี้ เออนะครับถ้าแบบนี้ตายจริงๆมาขอออกเกมก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ขอไปอยู่หน้าหลักแป๊บหนึ่งนะ อืม นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะถอดอยู่มาเถิดเราช้างนะ นะครับเกียร์มันมีเท่านี้จริงๆนะครับ ไป ตอนนี้อารมณ์เปลี่ยนแล้วทำไมถึงไม่มากันเลยนะครับในส่วนของ ไอ ดี สามไป ยกเลิกแค่รอบเดียวขออีกสองรอบครับนะ ห้าสิบ สามสิบนะครับนะอ่าแล้วก็สี่สิบครับโอเคออกมาอะไรอ่ะ อีกรอบเดียวอืม เออ ไม่เอาแล้วเรายมมีเยอะแล้วในคลังนะครับแล้วก็เล่นอยู่ในก็เก้าดาวแม็กโคนี่สล็อตน้องจ๋าน้องโคนี่สล็อต มาเลยนะครับไม่รู้จะพูดคำไหนแบบไหนแล้วเพื่อให้ จี เอ็ม มันได้ยินจะให้ผมลงทุนเหมือนคนที่เล่นอยู่ในลีกมาสเตอร์หนึ่งมาสเตอร์สองหรือตำนานไม่เอาเอ้ยเฮ้ยออกมาตัวนี้ <laughs> จะออกมาทำเพื่อ นะครับครูฝึกสัตว์ป่าเซลลี่ อ่ะนะครับ ถ้ามาแบบนี้เหรอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมไปเผื่อว่าคนในสล็อตมันออกมานะครับนะหรือมูลกับปะมันออกมานะครับตอนนี้ของมันเริ่มมาแล้วแสดงว่าช่วงเมื่อกี้เนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าไม่มาโอ้โห เออ นะครับ สี่สิบห้าใบ นะ นะ ไม่รู้จะพูดคำไหนยั้งเอาไว้ก่อนยี่สิบใบ เจอกันแน่นะครับทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี สอง แล้วก็ ไอ ดี สาม ในรอบที่สอง นะครับไวๆนี้เร็วๆนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนะตู้เพิ่งมาใหม่ๆตอนสิบโมงผมก็เปิดเลยนะครับวันนี้นะ มันไม่ค่อยออกครับเพื่อนๆครับหรือนะบางคนมันจะไปออก ไอ ดี ของเพื่อนๆก็ได้นะไม่มันมันไม่แน่นอนนะครับในเรื่องของเกม Line Rangers นี้นะครับนะ ดังนั้นนะครับวันนี้ของผม ไอ ดี ทั้งสาม ไอ ดี ก็เกลือไปนะครับก็ปานกลางก็ในส่วนของ ไอ ดี หลักนะได้บาวยมมาผมน่าจะปั้นนะครับเพราะว่ามีกบ hyper เนี่ยน่าจะสี่สิบกว่านะผมปั้นได้ครับเพราะว่าผมเล่นแบบสนุกสนานนะครับผมก็จบประมาณเพชรหนึ่งมัดสามสลับกันแบบนั้นเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเพชรหนึ่งในส่วนของ ไอ ดี หลักนะครับผมปั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยมารีวิวนะครับในส่วนของเจ้าบราวยมนี่ผมยังไม่ได้ทำ รีวิวเลยนะ นะว่าคือมีคอนเทนต์มากมายนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับเพราะว่า ทุกคนส่วนใหญ่ก็รู้นะว่าผมทำอาชีพอะไรนะครับ นะผมไม่ใช่ฟรีแลนซ์นะครับแต่ว่าผมก็ นะเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะครับแต่ว่าก็มีความชื่นชอบในเกมนี้นะครับนะเออเป็นพ่อพิมพ์ของชาติพูดผิดนะครับไม่ใช่แม่พิมพ์นะประเดี๋ยวว่าผมเออนะครับเป็นเพศที่สามอีกไม่ใช่นะครับ ก็โอเคนะครับผมก็เกลือไปทั้งสาม ไอ ดี อย่างพูดง่ายๆนะครับวันนี้ไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เลยนะครับ แต่ผมก็ยังสู้ต่อนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกคนนะพี่ๆน้องๆที่ดูมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ แล้วก็ขอฝากจริงๆนะครับนะคนที่ยังไม่กดติดตามให้ผม นะขอความร่วมมือนะครับกดติดตามเพื่อให้กำลังใจให้กับผมสักนิดหนึ่งนะครับแล้วสามารถกดไลค์นะเพื่อ เออเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผมได้เหมือนกันนะครับหรือมาพูดทักทายกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นนะขวัญกำลังใจเหมือนกันนั่นก็คือการคอมเมนต์นะครับมาบอกเล่าเก้าสิบกันได้ว่าสุ่มไปกี่ตัวในส่วนของโคตรมืดนะครับแล้วก็ได้อะไรตามเป้าหมายมาบ้างไหม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันรอบสองแน่ครับเพื่อนๆครับขอฝากเอาไว้นะโอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ